อยากมีน้องอยากมีเบบีไปทำทางการแพทย์มาแล้ว
ค่ะ
ก็ยังยากอยู่ขอเคล็ดลับการมูหน่อยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ซินแสแน่จริงมีเคล็ดลับขอพรขอเบบีค่ะ ซินแส
แน่จริง
แน่จริง ช่วงซินแสแน่จริงมีเคล็ดลับยังไงคะอาจารย์
จริงๆต้องบอกคุณจิตดีแบบนี้ว่าหลายๆครั้งหลายๆคนที่มีความสุขมีความพร้อมกับการมีลูกแต่ไม่มีสักทีโดยส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนพยายามทำทุกวิถีทางเนาะทั้งทางวิทยาศาสตร์ทุกเรื่องราวทั้งหมดแต่ในแง่มุมของความเชื่อเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีหลายคู่ค่ะที่มาปรึกษาและสมความปรารถนาวันนี้สำหรับใครก็ตามนะคะที่มีความพร้อมเนาะหมายถึงผู้ชายก็แข็งแรงผู้หญิงก็แข็งแรงมีความพร้อมต่างๆแต่ไม่มีสักทีคุณฟังดีๆค่ะให้คุณนะคะเตรียมนำกล้วยน้ำว้าแฝดที่เป็นกล้วยน้ำว้าที่สีเขียวเลยนะ
อืม ค่ะ อ๋อ
กล้วยน้ำว้าดิบอะฮะที่เป็นแฝดนะคะนำไปถวายองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จคุณขาแล้วคุณนำตรงกล้วยแฝดเนี่ยฮะที่ฝั่งมันจะมีกล้วยแฝดใช่ไหมฝั่งขวามือให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของผู้ชายฝั่งซ้ายมือให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของผู้หญิง
ค่ะ อ๋อ
นะคะ แล้วก็นำไปถวายองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จให้บอกท่านว่าขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีโอกาสในการมีมีบุตรหรือธิดาต่างๆเนี่ยให้เราตั้งจิตอธิษฐานแบบนั้นนะคะโดยข้อมูลคาถาต่างๆเดี๋ยวคุณไปอ่านได้เลยดิฉันได้ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
หลังจากอธิษฐานเสร็จสับเรียบร้อยปั๊บนะคะคุณขาเดี๋ยวรอจัดการวางรอให้กล้วยสุกสามวันห้าวันหลังจากนั้นก็แบ่งกล้วยเนี่ยผู้ชายทานผู้ชายผู้หญิงทานผู้หญิงค่ะหลังจากนั้นคุณก็มีภารกิจแล้วคุณจะมีโอกาสในการมีลูกคุณเจนดี
อ๋อกล้วยแฝดที่อาจารย์ว่าก็คือผลของมันติดกันใช่ไหม
ที่ใช้กล้วยแฝดที่ติดกันฮะเขามีความเชื่อแบบนี้คือพระพิฆเนศเนี่ยหาเวลานำถวายเนี่ยเราจะนำถวายกล้วยน้ำว้าคราวนี้กล้วยดิบเนี่ยคนโบราณสมัยก่อนเปรียบเสมือนการเริ่มต้นโอเค
อ๋อ อ่าอ่า ค่ะ อืม
แล้วพอเราเขียนฝั่งชายขวาเนี่ยชายซ้ายเนี่ยหญิงนะคะในส่วนของกล้วยเนี่ยเขียนชื่อนามสกุลเกิดอย่างที่ว่าแล้วถวายท่านพอกล้วยสุกก็แค่แบ่งแบ่งไปทานต่างคนต่างทานก็เปรียบเสมือนความเป็นมงคลนั้นพอคุณจะมีลูกเนี่ยก็จะมีโอกาสสมความปรารถนาดิฉันบอกแบบนี้ค่ะเคล็ดลับแบบนี้เนี่ยมีหลายคนมีคู่กันมาเยอะ
ค่ะ อื
เท่าที่เราให้คำแนะนำต่างๆคุณขาและความโชคดีก็จะเกิดขึ้น
ม ค่ะ ก็เป็นการขอพรในแบบฉบับของซินแสเป็นหนึ่งนะคะและนอกจากเอ่อเรื่องของการมูแล้วอาจารย์
ใช่ค่ะ
ท่าสำคัญไหม
<laughs> คุณจิตดี คุณถามดิฉันได้ไงคะ
ดิฉันไม่ได้ติดเลท
คือต้องบอกนี้ค่ะคุณขาจริงๆต้องบอกว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญนะตามที่คุณหมอบอกแหละแหมเมาส์ถามดิฉันฉันจะรู้ได้ไงคุณขาฉันเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์นะคะคุณคุณจิตดี แต่คุณเชื่อไหมดิฉันเนี่ยนะคะจะว่าก็ว่าไปบุญบาปคุณ
ทำไม
จะไปทำกิฟนะ
กิฟอะไรกิฟชอบ
ไปทำกิฟให้มีลูก
เออฮะ
กิฟหลุดมันไม่มีผมเกาะ
หลุด
กิฟหลุดตลอดเลย
เดี๋ยวหาคู่ให้ได้ก่อนเถอะ
มันท้องไม่ได้กิฟมันหลุดตลอดหาคู่ได้แล้วคู่อยู่แถวที่กองถ่ายนี่แหละคุณขา
ทำจริง จริงเหรอ
จริง
ไม่ไกลไม่ไกลเนี่ยเหรอ
ไม่ไกลไม่ไกลฉันแอบมองเขาทุกวันแหละ
เหรอ
อืมแต่เขาหุบตลอดเลยจริงเขาไม่เคยไม่เขาไม่เคยบานบุรียิ้มแย้มไม่ดิฉันเลยคุณขา
คุณผู้ชมอาจจะงงนะว่านี่รายการอะไรวะเนี่ย